กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำน้ำโซกเมื่อนี้เฮากะ มีเมนูหยังเนาะสนี่เอิ้น เฮาสิไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮากินข้าวกับหยังยามมื้อเช้า มาแล้ว
โอ้ย
เมนูบาตายอามาเลย
อาหารพี่น้อง
ปลา
ก้อยหอยซีมือบ่ได้
ปลาลุงเอ้ยมันตากินกันเมนูเฮาก็คือต้มกบกับก้อยฮ้อยแล้วก็ปิ้งปลาคอใหญ่แล้วก็แจ่วผักสองผ้ามาเด้อมากินนำกันเด้ออาหารบ้านนอกบ้านๆเนาะมากินนำกันเด้อปลาลุงเด้อ
ดอกละไม้เออดอกละไม้แห้งนะเจ้า มาดอกละไม้ แม่ลงมาแม่ ถูถูถู
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ
ก้อยหอยแกะ
สบายดีพี่น้อง
ต้มกบก้อยหอย
เป็นของแซ่บๆเมนูบ้านนอก
เมื่อในน้ำตาลก็มากินพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง
เอ อ
เมนูบ้านทำอะไรพี่น้องเลย
เมนูบ้านป่า
มันขึ้น
บ้านเห่าหยังเนาะเห่าโหลดเขาเจ้า
อืมแต่ที่จำควร
เด้อมากินข้าวนำกันเด้อปลาลุงเด้อ
ชิมดูก่อนหอยจะมีอะไรเด้
ไปหาย เน่เน่
จะเข้มจะจาง
แล้ว
บีบให้นะ อ๋อ
นั่นมันเนอะ
เอาเลย
กินข้าวแล้ว
บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ
โน่
อืมแถวบ้านทำดับขาดหม้อไก่
มันเบิ่งมันยาก
ไปของผ่านนะ
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
กดกดออกกดออกเบิ่ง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 ทำไมลูกเบิ่งทำไม เบิ่งเบิ่งกบบ่ตายเบิ่งกบบ่ตายนะ
มันแปลนทุ่มมันนี่ครับทางแปลนเลย
บ่ได้แย่งกบบ่เมื่อคืน ผลหักกระตกรอบเช้าบ่
ฝนตกรอบเช้า แซ่บแซ่บพี่น้องจังสีเลย
อืมต้มกบ เดี๋ยวห่อข้าวนมมุกห่อยังจะเอาเมื่อเอาเมื่อโลดมันจึงสบาย
สบายแล้ว
แม่น
เหลือมันเถอะ วางเวลาแล้วสามชั่วโมง
พอน้องสลากินมาแต่จังหันแหละน้องสลาลงจังหันมื้อเช้า
อืมเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้กินน้ำซุมเพิ่น
ต้มตับไว้มาเอาเครื่องไม่ใช่คนหนึ่งหนอกเลย
เลี้ยงเอา
อืมไปแล้ว สามชั่วโมงพอ
ข้องเวียนเธอกันโหตายเลย
เรียนไปเลยอยู่ในสามชั่วโมง
อย่างทะลักทางออกหน้านี่แต่ว่า
ลงไปทางหน้าครับผม
อีนุ่นอีนุ่นก็แม่ป้าปักซองนะโซ
หักน้อย
แม่นบ่
อืมนั่นกับแม่
อ๋อสัมภาษาแล้วแม่รู้โลกมัน
กินแบบบ่ปากเลยสงสัยสิแซ่บแฮง
นางอยู่มันดิ
แซ่บ
ใส่เบ็ดกบลืมถามประมาณอยู่บ่ ลืมเว้าซะ <laughs> ได้เยอะในเบ็ดนะ
หลาย
อืม
หลายโจ
มัน
ลืมให้ปลาลุงเบิ่งซ้ำ เขาไปเบิ่งซ่องซะนี่เพิ่นนะ เห็นแต่เพิ่นขุด
น้ำโบราณโลก
เอาลงรัดเอาตอน
ใส่เดือนเมื่อวาน
เบิดง่ายเบิด
มันดีดตัวตัวตัวเลย
หัวจะ <coughs> กลุ่มละละ
จะเพียงละ
ไป
ถ้าเขาก็เพียง มา
คันยุดตกบ้านนี่เดี๋ยวต้องใช้ ที่รอดอยู่นอกเขา
น้อย
ม่านเบิดเลยเด้คือจังว่าเนาะ
ก็ผ่านแล้วบ้าน
ออกนำก็มี
มันดำกลมเบิดเลย
ผมว่าประเทศขังมันไปกินขัง
กิน พอผมก็ได้กินโคบอเลย
เชือกมันเยอะอยู่แล้ว
ถูกต้องมาห่างเป็น เป็นแข็ง
มันหมอเขียวผูกแห้ง
เพื่อมัน
แม่ลงมาเด้อแม่
กินหลายเลย
เอามันเยอะอย่างนี้น่ะนะ
โอ้ยมันต้องทบกินนั่นน่ะนะข้างทางเลย
น้ำลายเลยผูกผ้าเรากินยามันวันน้อยเดียว
โอ้
หมอนำเขาเลย
เขากำลังมา
แล้วแหละ
เขามันบ่คือเขาน้อย
ส่งมาเป็นลูกเขา
ผมมากับประธานหมดแล้วบัดนี้
ประมาณ
อืม
ขนมต้องซื้อแป้งมันนะ
คนหากระยุดตกพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นเพิ่นหาก็หยุดตกหม้องนั้น
เอาง่ายตัดอ่ะ
เอาส่งมาจะขายดีแล้ว
<coughs> มือแดง ช่องไม้นี่พอได้อยู่
แล้วเราก็ขาว
ราคาจะได้ว่าสี่ร้อย
จะชี้ให้มันนะ
อืม
ได้แล้ว
ขาวมันกุ๊กกุ้งพอแล้วบัดเดี๋ยวเขาแล้วไปจังเห็ดมันอ่ะ ตอนนั้น ขาวนั่นนี่จะสองตัว
แม่มาแม่มา
คันเฮาได้มุ่งมันก็สิกุ้มอยู่
น้อยมันกินแล้วเข่า
ของเพื่อนนะ ว่าแต่ละปีบดเดือนสิบเพ่งเดือนสิบเพ่งบดโลด คันเฮาได้มุ่งสิกุ้มอยู่อ่านมากุ้ม
หนูตัวสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
เอออยู่ในคืนนะ ว่าจะมาอุ่นมันลืมซะ เมื่อวาน
อ้าวแล้วแกงเฮ็ดใหม่ล่ะ อืมแกงเฮ็ดห่อนๆพี่น้อง
โอ้แกงอืม
อืม
แกงเฮ็ดฮ้อนๆแซ่บๆกินยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆสดชื่น
ป้าจะตามไปหาอยู่คน
เสียดายไปไสก็ไปยากเนาะ
ส่วนสาวตะไปหาอยู่แกง
มาเอามาเอามา
เห็ด
ชาวบ้านก็เลี้ยงงัวกับลุงเขา
พองัวตัดหญ้าบ่ได้ฝนตกค่ำ
มาใส่ละอันเนยมาคือบอกมากินข้าว
ไปกินข้าวปะ
มาเลย
มาแม่ลูกเข้ามาแม่ลูก มาลงมา
นี่เอาปลาเนี่ยเอา
มาเอาเขากับปลามันด้วย
ตัวเซ็ต โตละคำนะ
เดี๋ยวมันหาย
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ
ปลาลองกินจริง
ในประเทศต่างประเทศเมืองนอกเมืองนา ญาติพี่น้องทั้งหลาย
อืมแล้ว
เอาสติ๊กทาตามึงคือนั่นส่งนั่นเล็กน้อยย่าน เอาแว่นให้เยี่ยงเป็นโทรศัพท์เลือดไหล
มาเด้อสนี่เอ้ย
มาแม่หลายคนมันแซ่บ
เอาลงมา มากินข้าวแรงบอกคุณ กินข้าวแรงบอกคุณ
ต้มกบก็แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ต้มกบแซ่บบ่กินหลายๆได้อกันว่าแซ่บ
มึงก็นี่บ่
สีมือเจ๊ใหญ่ใจดี
บ่อยากกินข้าวแรงเลยปะ
จะนี่ป่าพี่น้องเอ้ย ส่วนแกงเฮ็ดนี่สีมือแม่น้องอเนย
อืม
หลายคนผสมผสาน
หลายแม่ครัวอีหลี
แม่น ก้อยห้อยกับสีมือเขาเอง
<laughs> สามแม่ครัวบ่สามหนึ่งพ่อครัว สองแม่ครัว
สามสี่แม่ครัวเป็นแข่งกัน
อืมเฮ็ดนี่
แข่งฝีมือกัน
เอาไปสิแซ่บบ่
เมนูไผเมนูมันพี่น้องเอ้ย
ที่แรกเราไปหาซื้อน้ำมาเห็ดขนมเด้อลุงเด้อ
อืม ไปปักสองบ่
อืมว่ายังไงแหละ
หักทางเปื้อนเนาะยาย
เห็ด เห็ดขนมกับต้มเตรียม
อ๋อ
ห่อข้าวสาก
กินห่อ พี่น้องเอ้ย
อ๋อตอนนี้
ห่อ
ภาษา
ห่อข้าวสาก
ซื้อแค่หัวหม่วงก็ได้
ประดับดิน
บ่ข้าวหาห้องสิพ่อแต่แม่
ห่อข้าวประดับดินบ่
แม่น
ไปหักเดือนชิปเอง
บ่
สถานที่เพ่ง
อืม
ตามเป็น ตามประเพณีพ่อแม่
เฮ็ดผมนะ
พาเหตุพาธรรมมา
ไปยัง
ยังเพชร โอ
หลาน้เขียน
ยายข้าปากนะ
เขียนมาอืม
นั่งอยู่
เอาไปกินข้าว
พี่น้องเฮาก็สมมาพาควรเฮาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี